ดังนั้นวันนี้ชวนคุณผู้ชมดูสถานการณ์โดยเฉพาะเศรษฐกิจมองผ่านเรื่องแรงงานกันก่อนนะคะวันนี้แรงงานชายแดนใต้ค่าแรงยังถูกแต่ภาพรวมปีนี้สงกรานต์เชื่อว่าแรงงานนอกเหนือจากชายแดนใต้หลายจุดอาจจะกำลังตั้งหน้าตั้งตารอโดยเฉพาะแรงงานในธุรกิจโรงแรมเพราะเขาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น400 บาทธุรกิจโรงแรมที่ว่าเดี๋ยวจับตา 13 เมษายนนี้นะคะเพราะว่าคณะกรรมการค่าจ้างเคาะแล้วให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแรงงานในธุรกิจโรงแรม 10 จังหวัดปรับขึ้น 400 บาทต่อวันแต่ไม่ใช่ทุกโรงแรมจะทำได้เงื่อนไขคือต้องเป็นธุรกิจโรงแรม 4 ดาวขึ้นไปเป็นโรงแรมที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 500 คนขึ้นไป ซึ่งทางคณะกรรมการค่าจ้างให้เหตุผลว่าปรับขึ้นรอบนี้เพราะธุรกิจโรงแรมเติบโตสูงและ 10 จังหวัดที่คุณผู้ชมเห็นไล่เลียงผ่านทางหน้าจอมีรายได้จากการท่องเที่ยวมาก 10 จังหวัดที่ว่าขึ้นชื่อจังหวัดไม่พอต้องดูรายละเอียดด้วยนะคะบางจังหวัดเขาเฉพาะไปถึงตำบลเนี่ยแหละไม่ใช่ทุกโรงแรมจะขึ้นได้ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นสุราษฎร์ธานีที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเฉพาะที่อำเภอเกาะสมุยเท่านั้นซึ่งเป็นพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวแต่ถ้าจะย้อนกันไปนะคะเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากช่วงการหาเสียงเคยประกาศไว้นะคะว่าค่าแรงขั้นต่ำจะต้องเป็น600 บาทภายในปี 2570 โดย GDP เนี่ยโตเฉลี่ย 5% ถ้าย้อนไปเมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2567 ที่ผ่านมามีการประกาศปรับขึ้นค่าแรงทุกจังหวัดในอัตราไม่เท่ากันมาแล้วนะคะครั้งแรกของรัฐบาลนี้ภูเก็ตถูกปรับขึ้นมากที่สุด 370 บาทต่อวันค่ะส่วนจังหวัดที่มีอัตราค่าแรงที่เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดนราธิวาส ปัตตานี ยะลาเพิ่มขึ้นเพียง2 บาทเป็น330 บาทต่อวัน
ค่ะเรียกว่าท่านนับจากการหาเสียงจนถึงหลังเลือกตั้งได้รัฐบาลจากเพื่อไทยนโยบายค่าแรงขั้นต่ำที่เพื่อไทยบอกอยากทำให้ได้ถึง600 บาทต้องดูที่ GDP แต่จริงๆก่อนหน้านี้เพื่อไทยเคยขีดเส้นไว้ว่าปีแรกต้องขึ้นแตะ400ให้ได้
ค่ะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ได้
ขึ้นรอบแรกแม้ว่าจะขึ้นทุกจังหวัดแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอย่างที่คุณปวีณาไล่เลียงนะคะภูเก็ตมากที่สุดแต่3จังหวัดชายแดนใต้ค่าแรงขึ้นแค่2บาทคือขึ้นแล้วก็ยังน้อยที่สุดและยังไม่พอต่อค่าครองชีพอยู่ดีนะคะรอบนี้ 13 เมษายนเอาประกาศอีกรอบนึงขึ้นปรับเป็น 400 บาทแต่ไม่ใช่ทุกคนจะขึ้นได้ไม่ใช่ทุกจังหวัดจะขึ้นได้ไม่ใช่ทุกธุรกิจจะขึ้นได้เฉพาะโรงแรมและ 10 อุตสาหกรรมที่เราไล่เลียงกันไปแปลว่าก็ยังทำไม่ถึงเป้าทีนี้อยากจะชวนเจาะลึกในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ทำไมค่าแรงน้อยจัง
ค่ะ
หลายคนตั้งคำถามทำไมค่าแรงน้อยจังจริงๆถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ตอนวันที่ 1 มกราคมการขึ้นรอบล่าสุดของคณะกรรมการค่าจ้างเขาให้เหตุผลว่าที่ขึ้น3จังหวัดชายแดนใต้น้อยเพราะเศรษฐกิจไม่โตค่ะอุตสาหกรรมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ก็ไม่ค่อยจะมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ไม่มีการจ้างงาน แต่เสียงอีกฝ่ายจากคนในพื้นที่ก็ตั้งคำถามกลับไปว่า เวลาจะขึ้นค่าแรงคิดเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างเดียวคงจะไม่พอ เพราะ 3 จังหวัดชายแดนใต้เขามีต้นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติและการท่องเที่ยวอยู่เยอะ แต่ไม่ถูกผลักดันทำให้วันนี้เราเจอภาพของคนใต้ย้ายออกจากพื้นที่ มีให้เห็นต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม ในยุคแรกเชื่อว่าคุณปวีณาคุณผู้ชมจำได้คนชอบพูดเรื่องแรงงานต้มยำกุ้ง
ค่ะ
เป็นแรงงานที่ไปมาเลเซีย พอเจอโควิดแรงงานต้มยำกุ้งก็ไหลกลับมาออกจากมาเลเซียกลับบ้านที่ไทยค่ะ ตกงานมา 400,000 คน ตอนนั้นว่าวิกฤตแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าวิกฤตยังไม่ถูกคลี่คลายค่ะ เพราะว่า 3 จังหวัดชายแดนใต้เราเห็นภาพคนเข้ามาทำงานในกรุงเทพหัวเมืองใหญ่ ๆ มากขึ้น อันนี้เปราะหนึ่งแล้วนะ และยังมีอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นผ่านหน้าจอเมื่อสักครู่ ข้อมูลการสำรวจล่าสุดพบว่านักศึกษาจบใหม่จากมหาวิทยาลัยของรัฐ 3 แห่งในพื้นที่ชายแดนใต้ จบมาแล้วอยากทำงานแต่ไม่มีตำแหน่งงานรองรับ จำนวนประมาณ 15,000 ถึง 25,000 คนไม่น้อยนะคะ ดังนั้นภาพในวันนี้คนในพื้นที่ชายแดนใต้ตำแหน่งงานในพื้นที่ไม่มีจบมาไม่มีงานทำตอนนี้อยู่ในตลาดงานก็ตกงาน ค่าจ้างถ้าได้ทำงานก็ถูกมากๆ หลายคนที่เลือกอยู่บ้านในชายแดนใต้ สิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือทำงานในพื้นที่ได้รับค่าแรงถูกๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำงานไม่ตรงสาย ลองฟังบางเสียงจากทีมงานที่ลงพื้นที่สำรวจและสัมภาษณ์ค่ะ
ใช่ตอนแรกก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันเจอ วิกฤตนะครับโควิดก็เลยกลับบ้านใช่กลับมาหางานทำที่บ้านใช่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกสบายใจครับก็เลยปักหลักอยู่ที่บ้านเลยถ้าพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็มีแนวโน้มไปทางที่จะน้อยนิดนึงครับใช่ทีนี้เด็กรุ่นใหม่ที่เขาจบมาใหม่ทีนี้เขาก็ยังไม่ ได้รับโอกาสหรือว่าไม่ได้รับค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้รับค่าตอบแทนที่มากพอในพื้นที่นี้ครับอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงครับใช่ในการปรับตัว สิ่งที่เราเคยได้มากเราอาจจะได้ไม่เท่าเดิมแต่เราสามารถ ปรับในส่วนของรายจ่ายของเราได้อยากจะเสนอในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วกันครับต้นทุนของบ้านเราก็คือธรรมชาติที่สวยงามครับเราสามารถพัฒนาจุดท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คได้แล้วก็สามารถสร้าง ผู้ประกอบการจากคนวัยรุ่นหรือว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ได้ใช่ครับแล้วก็เขาจะส่งต่อการจ้างงานไปเป็นสายพานนะครับใช่ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่อาจจะพัฒนามากขึ้น ในส่วนนี้อาจจะเป็นไปได้
คุณผู้ชมที่ติดตามไลฟ์ใน YouTube บอกว่า 2 บาทมันค่อนข้างน้อยเกินไปแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ค่ะ
2 บาทยังซื้อไข่ไก่ไม่ได้เลยเคยให้คณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยกลับไปพิจารณาใหม่
ใช่
แต่ตัวคณะกรรมการค่าจ้างเองก็มองว่าถ้ามีการปรับขึ้นมากเกินไป แต่ว่าเศรษฐกิจแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ไม่ได้รับการขยายตัวให้เติบโตเขาก็จะได้รับผลกระทบ แต่อย่างที่คุณวิภาพรบอกและที่คุณธนพรบอกเมื่อสักครู่ เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในพื้นที่ภาคใต้นี่คือจุดขาย จุดหนึ่งที่จะสามารถนำมาเป็นทุนที่โดดเด่นสำหรับพื้นที่ได้ สามารถนำมาต่อยอดให้เกิดมูลค่า โดยเฉพาะเรื่องของการทำประมง ซึ่งเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจหลักของคนในพื้นที่